คำถามถัดไปค่ะ ในการปฏิบัติธรรม ทำไมการเปรียบเทียบกับคนอื่นถึงไม่ดี แม้จะเปรียบว่าเราดีเสมอเขาก็ตาม การที่เราไปเปรียบว่าเราดีเสมอกับเขาเนี่ย มันก็มีการเปรียบเทียบแล้วนะคะ เพราะว่าใจของเราเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม เราคิดว่าเราเสมอเขา หรือเราดีกว่าเขาเนี่ยเราคิดว่านั่นเป็นกิเลส แต่พระพุทธเจ้าบอกเราเปรียบเทียบว่าเราด้อยกว่าเขา ก็เป็นกิเลสอย่างเหมือนอย่างคนอินเดียค่ะ ความที่มันเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเยอะ มันก็อ่อนน้อมถ่อมตัวมันบอกโอ้ยฝรั่งเนี่ยเก่งกว่ามันวิเศษกว่ามัน แต่ขณะเดียวกันขณะที่มันบอกว่ามันเตี้ยกว่าเขามันต่ำกว่าเขาเนี่ย มันก็มีความภูมิใจในอารยธรรมของมันในอะไรต่ออะไรที่มันฉลาดกว่าฝรั่งเยอะ ซึ่งถ้าเราจะแปลเราก็เรียกว่าเป็น subtle ego นะคะ ปากมันบอกโอ้ยฝรั่งเก่งกว่า มันยกย่องให้อย่างงี้ แต่ลึกๆมันก็ดูถูกว่าเถอะอีฝรั่งเก่งกว่าก็จริง แต่ก็ไม่มีปัญญาภาวนาไม่มีอะไรแบบมันนะคะ มันก็ถือว่ามันมีอารยธรรมที่ดีงามกว่าเยอะแยะ เพราะฉะนั้นท่านอาจารย์มั่นค่ะ ท่านถึงบอกว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ยค่ะ ถึงคนอื่นจะผิดก็จริงเนี่ย แต่ใจของเราที่ไม่มีสติกำกับเอาไว้ แล้วก็ไม่คิดว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบปุ๊บ อุปทานที่มันยังไม่หมดไปจากใจเราเนี่ย มันก็ได้ปุ๋ยนิดๆ มันก็ค่อยๆโตขึ้นมา เหมือนวัชพืชหน้าฝนนะคะ แป๊บเดียว โอ้ย มันโตคลุมไอ้ต้นดีๆที่เป็นคุณธรรม จนกระทั่งต้นดีๆตายไปเลย แล้วเราก็ไปนึกว่าอีวัชพืชเนี่ยคือต้นดีๆที่เราเอามาปลูก ตรงนี้ค่ะท่านถึงห้ามไม่ให้เราไปเปรียบเทียบ ไม่ใช่ว่าการเปรียบเทียบไม่ดี เพราะการเปรียบเทียบเนี่ยเป็นของดี ถ้าเผื่อเราเปรียบเรา เราเปรียบเราวันนี้กับเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อปีที่แล้ว เราจะได้ดูว่าเราก้าวหน้าหรือเราถอยหลัง แต่ถ้าเราไปเปรียบกับคนอื่นเนี่ยเราไม่รู้กรรมของเขาว่าเป็นยังไง มันเหมือนอย่างกับเราเรียนเคมีอะค่ะ และเราเอาสารที่จะเปรียบเทียบเนี่ย สมมุติไอ้สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยมันเป็นน้ำตาล แต่เราเอาไปสารเปรียบเทียบเนี่ยเป็นเกลือ มันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะเราไม่รู้กรรมของเขา เราจะเอาเราไปเปรียบเทียบกับเขาได้ยังไง กรรมเรากับกรรมเขามันไม่เหมือนกัน จุดอ่อนของเรากับจุดอ่อนของเขามันก็ไม่เหมือนกัน มันเปรียบกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านถึงบอกว่าที่บอกว่าไม่ให้เปรียบเทียบเนี่ยไม่ใช่ว่าการเปรียบเทียบไม่ดี ถ้าเปรียบเป็นเปรียบเรา เปรียบเราวันนี้กับวันนี้ เปรียบเราเมื่อชั่วโมงที่แล้วกับชั่วโมงนี้ดี เราจะได้รู้ว่าเราก้าวหน้าหรือเราถอยหลังก็ลงคลอง แต่อย่าไปเปรียบกับคนอื่น เพราะเราไม่รู้เหตุปัจจัยกรรมที่มันมีเป็นพื้นฐานของเขาอยู่ เขามีมรดกมาแค่ไหนหรือแค่ไหน เรามีมาแค่ไหนเราไม่รู้ เราเปรียบกันไม่ได้นะคะ หมายความถึงอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าการที่ถ้าเราไปเปรียบหรืออย่างบางทีก็จะมีคำโบราณบอกว่าชั่วช่างพระ ชั่วช่างชีดีช่างพระ คือ ท่านว่าถ้าเราจะว่า บุคคลที่อยู่ในผ้าเหลืองหรือผ้าขาวที่เป็นพระเป็นชีเนี่ยไม่ดีเนี่ยเราพูดได้แต่โดยมากเราคลุมนะคะ ว่าผ้าเหลืองไม่ดี ซึ่งอันเนี้ยเราไปปรามาส พระพุทธศาสนา ผ้าเหลืองน่ะ เป็นสัญลักษณ์เป็น แก้วองค์ที่สามของพระรัตนตรัย มันมันไม่มีเสื่อมมันไม่มีเจริญหรอกแต่ไอ้คนที่อยู่ในผ้าเหลืองนั่นแหละมันไม่ดี แต่เวลาเราคิดเนี่ยเราคิดไม่เป็นเราก็ไปว่าผ้าเหลือง มันมันถึง ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระป่าท่านถึงห้ามเพราะว่า ท่านจะอธิบายมากมายก็เราก็ไม่เข้าใจและเราก็มักจะเข้าใจตามที่อุปทานในใจเรามันสอนให้เข้าใจอะค่ะมันก็ถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเออ ก็ถ้าเผื่อเขาไม่ดีเราก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์แต่ใจที่เราวิพากษ์วิจารณ์น่ะไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์บุคคลแต่ไปวิพากษ์วิจารณ์ผ้าเหลืองซึ่งผ้าเหลืองเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของ พุทธศาสนาเป็นพระรัตนตรัยอันหนึ่ง นะคะตรงนี้ค่ะเราไม่เข้าใจเองแล้วเราก็เพี้ยนแล้วเราก็เอาอุปทานไปแปลมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะก็ถ้าเผื่อเขาเออ เราจะเปรียบเทียบว่าเราดีเสมอกับเขาเนี่ยมันก็เท่ากันนะแล้วทำไมถึงจะว่าไม่ดีไม่ได้ คือคือลงถ้ามีการเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยอัตตามันซ่อนเร้นอยู่ในนั้นนะคะ หรืออย่างคนแขกเนี่ยโอ้ยฝรั่งเก่งแต่ในใจเนี่ยมันก็นึกว่าเธออีฝรั่งก็ทำอะไรอย่างมันไม่เป็นตั้งเยอะตั้งแยะมันมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ